สหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากกำลังปรับเกมที่จะหนีนะครับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับเพื่อให้ประเทศนั้นดีขึ้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์จนถึงขณะนี้สงครามในยูเครนรัสเซียยังคงได้เปรียบฮะ สหรัฐอเมริกายังคงเสียเปรียบทำได้เพียงยุให้ยูเครน สู้มากขึ้นนะครับประเทศสามประเทศอย่างรัสเซีย อย่างฝรั่งเศสเยอรมนีและก็อิตาลี นะครับได้แต่เพียงยุให้ยูเครนสู้อย่างเต็มที่มากขึ้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์โดยรวมจนถึงขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงคราม นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับหรือสงครามไวรัส กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้นะครับทางออกที่ดีที่สุดก็คือการเจรจากับทางฝั่งของตะวันออกกลาง ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนว่าสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกำลังแย่ลง <coughs> นะครับการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ของเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับที่เพิ่มสูงขึ้นคงทำให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังหนีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ นะครับในขณะที่ก๊าซปลอมนะครับของสหรัฐอเมริกาก็กำลังของรัสเซียนะครับก็มีการเพิ่ม นะครับในเรื่องของราคาที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับสิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้นะครับชัดเจนนะฮะ สื่อต่างประเทศโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปฮะก็ทำข่าวที่เกี่ยวข้องกับคู่ปรับวลาดิเมียร์ปูตินฮะอเล็กซานาวานีนนะครับ ถูกย้ายไป ขังยังเรือนจำนะครับ ไอ เค ซิก สุดเฉาเรื่องของการทรมานนักโทษ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับ รายงานว่า นะครับสื่อตะวันตกนะบอกว่าผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียที่อยู่ในเรือนจำ นะฮะอเล็กซานาวานีล่องหนไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด จนกระทั่งสุดท้ายนะครับล่าสุดคณะกรรมการจับตาเรื่องของเรือนจำออกมายืนยันว่าถูกย้ายไปยังเรือนจำความมั่นคงสูงนะที่มีความทรมานนักโทษในภูมิภาคของวลาดิมีร์ นะครับซึ่งเขาก็โดนข้อหาในคดีก่อการร้ายซึ่งศาลชั้นต้นจำคุกนะครับแล้วก็ศาลอุทธรณ์ก็สั่งจำคุกเช่นกัน ในขณะที่ยูเครนก็ไม่สนใจฮะเส้นตายของรัสเซียที่ให้มีการยอมแพ้ในซีวีโรโดเนสนะครับขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมฝั่งตะวันตกถกแผนส่งอาวุธให้กับยูเครน ยูเครนไม่สนใจเส้นตาย <coughs> ที่ ประกาศให้ทหารของยูเครนซ่อนตัวอยู่ในโรงงานเคมี ซีวีโรโดเนสยอมจำนนภายในวันพุธนะครับขณะที่พวกรัฐมนตรีกลาโหมขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตนัดพบกันที่บรัสเซลส์นะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับการส่งอาวุธหนักให้กับยูเครนเพิ่มเติมนะครับในขณะที่เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ทนไม่ไหวขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สูง สู้เงินเฟ้อนะครับดันหุ้นทุนสหรัฐอเมริกาทองคำบวกแต่ฉุดน้ำมันร่วงถึงสามดอลลาร์สหรัฐ วอลสตรีทปิดบวกและก็น้ำมันขยับลงราวสามดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟด ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่คาดหมายไว้ในความพยายามต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อที่ไม่ฉุดเศรษฐกิจดำดิ่งสู่สภาวะชดสดถอย ปัจจัยนี้ดันทองคำนั้นให้มีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะที่ นะครับบวยก๊าซพรอมของรัสเซียปั่นราคาพลังงานหลังลดอุปทานป้อนเยอรมนีกับอิตาลี เยอรมนีนะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์กล่าวหาบริษัทก๊าซพรอมของ รัฐวิสาหกิจพลังงานรัสเซียพยายามผลักนะครับราคาพลังงานให้สูงขึ้นด้วยการปรับลดอุปทานที่ป้อนแก่พวกเขาขณะเดียวกันอิตาลี หลังจากที่ก่อนหน้านี้หยุดจ่ายก๊าซธรรมชาติแก่ หลายชาติยุโรปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่เครมลินก็เย้ยฝั่งตะวันตกนะครับจ่อยิงหัวตัวเองเส้น น้ำมันและก๊าซธรรมชาติของรัสเซีย รัสเซียระบุว่าตะวันตกจ่อยิงศีรษะของตัวเองด้วยการพยายามจำกัดการนำเข้าพลังงานจากบ่อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในไซบีเรีย สืบเนื่องมาจากความขัดแย้งในยูเครนสวนทางโดยสิ้นเชิงกับจีนซึ่งเพิ่มแล้วก็นำเข้าพลังงานของมอสโกนั้นเพิ่มสูงขึ้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะรวบคุณปู่ญี่ปุ่นนะปรากฏว่าหวัง นะครับช่วยยูเครนทำของใส่สาปแช่งผู้นำของรัสเซีย คุณปู่ญี่ปุ่นวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะครับถูกจับกุมตามคำกล่าวอ้างหาเอาหุ่นฟางติดภาพใน ใบหน้าของประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ปูตินนะครับแห่งรัสเซียตอกตะปูกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งบริเวณศาลเจ้าใกล้กรุงโตเกียว ในความพยายามสาปแช่งให้ผู้นำหมีขาวเสียชีวิตนะครับความขุ่นเคืองที่มีต้นตอจากปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในยูเครนนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนายแพทย์แอนโทนีเปาซี นะครับก็มีการเคลื่อนไหวนะครับบอกว่าติดโควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่อาการรุนแรงมากนัก นายแพทย์เอนโทนี เปาซี นะครับหัวหน้าคณะที่ปรึกษา ทางการแพทย์ของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกโดยมีอาการป่วยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเขาบอกอย่างนั้นเสียฟอร์มน่าดูเลยในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนก็สู้อีกเฮือก นะครับแถลงมอบอาวุธหนักให้กับยูเครนจำนวน หนึ่งพัน ล้านนะครับหลังเคียฟ ใกล้ผ่านสมรภูมิซีวีโรโดเนสนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาแถลงอัดฉีดงบอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับจัดหาอาวุธช่วยเหลือยูเครนในนั้นก็รวมถึงระบบจรวดต้านเรือรบนะครับ แล้วก็จรวดปืนใหญ่ฮาวเซอร์และกระสุนในขณะที่เคียฟตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะ ใกล้พ่ายแพ้ในสมรภูมิสำคัญนะครับของยูเครนนั้นเต็มทีในขณะที่ ล่างแยกนาโต้นะครับสหรัฐอเมริกามีแนวคิดจะจัดตั้งพันธมิตรทางทหารในฝั่งของสหภาพยุโรป ผู้แทนถาวรของสหรัฐอเมริกาประจำองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับระบุว่าวอชิงตันสนับสนุนแนวคิดในการจัดตั้งพันธมิตรความ มั่นคงกลุ่มใหม่ซึ่งมีรายงานว่าในนั้นอาจจะประกอบไปด้วยยูเครนสหราชอาณาจักรโปแลนด์ และบรรดาแถบบอลติกนะครับและเป็นไปได้ว่าจะรวมถึงนะครับตุรตุรเคียนะหรือตุรกีด้วย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจพบโรคลำไส้นะครับระบาดในผู้นำคิมรุดส่งยาช่วย วันซ้ำเติมโควิด สิบเก้า เกาหลีเหนือเร่งควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อในลำไส้ ที่พบในเมืองทางตะวันตกของประเทศนะครับท่ามกลางความวิตกกังวลนะครับว่าสาธารณสุขอาจจะรับไม่ไหวหากเกิดการระบาดใหม่เข้าซ้ำเติมสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งผู้นำฝรั่งเศสและเยอรมนีรวมทั้งอิตาลี นั่งรถไฟเยือนเคียฟเป็นครั้งแรกหลังจากเกิดสงครามย้ำจุดยืนเคียงข้างยูเครน นะครับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมากรองแห่งประเทศฝรั่งเศส พร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีนะครับแห่งเยอรมนีและก็นายกรัฐมนตรีแห่งอิตาลีเดินทางโดยรถไฟถึงกรุงเคียฟซึ่งถือว่าเป็นการไปเยือนยูเครนเป็นครั้งแรกของผู้นำสามชาตินะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับนับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานในเดือนกุมภาพันธ์ ในเชิงงานวิเคราะห์ในภาพรวมนะครับขณะนี้สหรัฐอเมริกายังคงสนับสนุนยูเครนนะครับโดยจัดงบประมาณอีกจำนวน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็มีการโทรศัพท์ไปคุยกับประธานาธิบดีของยูเครนโดยประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา การสนับสนุนครั้งนี้หลังจากที่นะครับยูเครนกำลังพ่ายแพ้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็โอกาสที่ชนะ <coughs> มีอยู่น้อย ในขณะที่สื่อตะวันตกฮะก็ทำการโจมตีเรื่องของคู่ปรับของวลาดาเมียร์ปูติน ที่ถูกย้ายไปยังเรือนจำความมั่นคงสูงนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเขาโดนข้อหาคดีก่อการร้าย นะครับและหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศต่อมาเขาทำการมอบตัวสู้คดีกับศาลนะครับมีคนให้การสนับสนุนสุดท้ายศาลพิพากษาจำคุก ศาลอุทธรณ์นะครับไม่รับเรื่องในการอุทธรณ์ของเขาสุดท้ายทำให้เขาจำเป็นจะต้องติดคุกอยู่จนถึงปัจจุบัน ประเด็นนี้ถูกหยิบยกเข้ามาในการโจมตีนะครับในขณะที่สามผู้นำ นะครับของฝั่งสหภาพยุโรปหรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับคราวนี้ก็ นั่งรถไฟเยือนยูเครนเป็นครั้งแรกนะเพื่อปลุกนะครับให้ยูเครนสู้ กับรัสเซียให้หนักมากขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นชัดเจนว่าสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกำลังแย่ลง <coughs> นะครับการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ของเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับที่เพิ่มสูงขึ้นคงทำให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังหนีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ นะครับในขณะที่ก๊าซปลอมนะครับของสหรัฐอเมริกาก็กำลังของรัสเซียนะครับก็มีการเพิ่ม นะครับในเรื่องของราคาที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับสิ่งที่เราเห็นในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้นะครับชัดเจนนะฮะ เราคงเห็นเพิ่มเติมนะครับว่าสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากกำลังปรับเกมที่จะหนีนะครับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับเพื่อให้ประเทศนั้นดีขึ้นอย่างไรก็ตามสถานการณ์จนถึงขณะนี้สงครามในยูเครนรัสเซียยังคงได้เปรียบฮะ สหรัฐอเมริกายังคงเสียเปรียบทำได้เพียงยุให้ยูเครน สู้มากขึ้นนะครับประเทศสามประเทศอย่างรัสเซียกลางฝรั่งเศสเยอรมนีและก็อิตาลี นะครับได้แต่เพียงยุให้ยูเครนสู้อย่างเต็มที่มากขึ้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์โดยรวมจนถึงขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงคราม นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับหรือสงครามไวรัส กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้นะครับทางออกที่ดีที่สุดก็คือการเจรจากับทางฝั่งของตะวันออกกลาง ซึ่งแน่นอนฮะประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกามีกำหนดชัดเจนที่จะไปทำการเจรจากับซาอุดิอาระเบีย นะครับและประเทศฝั่งตะวันออกกลางซึ่งการเดินไปทางไปเองในครั้งนี้แน่นอนก็ย่อมจะส่งผลดีตามมาโอกาสที่น้ำมัน จะราคาลดลงรวมทั้งก๊าซราคาลดลงเป็นไปได้สูงและค่อนข้างจะเป็นทางออกสุดท้าย นะครับของฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะฝั่งสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้อัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในประวัติศาสตร์รวมทั้งเรื่องของพลังงานด้วย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาเฮาปั้นห้องจาไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่นก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้อมไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงถ้าทองไตรรงค์เด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย ฮักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์คือเด่นไกล ชาติเชื้อเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง